ไอ้หนุ่มหึงเมียแย่งปืนตำรวจจราจรคู่แข่งหัวใจก่อนจะยิงตายคาเครื่องแบบถูกตามจับได้ไม่ทันข้ามวันแต่ยังมีพิษสงเหลือเชื่อกับกล้าแย่งปืนตำรวจอีกครั้งคราวนี้เลยเรียบร้อยโรงเรียนตำรวจถูกวิสามัญฆาตกรรมอยู่ภายในรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเองเรื่องราวตำนานคดีดัง วิสามัญฆาตกรรมผู้ต้องหาฆ่าตำรวจจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงเช้าวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ร้อยตำรวจโทสมเกียรติดอนกระสินร้อยเวรสน.ทองหล่อรับแจ้งเหตุวิสามัญฆาตกรรมภายในบริเวณลานจอดรถของโรงพักสน.ทองหล่อนั่นเองโดยเกิดเหตุผู้ต้องหาแย่งปืนเจ้าหน้าที่ขณะถูกควบคุมตัวอยู่ในรถจึงถูกยิงตาย จึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบก่อนจะรุดไปตรวจสอบที่ลานจอดรถพบว่าผู้เสียชีวิตคือนายไพรัตน์อายุประมาณ สามสิบ ปีสภาพสวมกางเกงขาสั้นสีดำตัวเดียวนอนเสียชีวิตอยู่ในเบาะหลังรถเก๋งโตโยต้า ดี เอ็กซ์ สีขาวโดยสภาพศพถูกกระสุนปืนเข้าที่ราวนมซ้ายและที่ลำคอด้านซ้ายโดยในที่เกิดเหตุยังพบปลอกกระสุนปืนและหัวกระสุนอีกหลายหัวตกอยู่ที่พื้นรถโดยพันตำรวจตรีเฉลิมพันธ์อัจรบุญสารวัตรสืบสวนสน.ทองหล่อซึ่งเป็นผู้จับกุมนายไพรัตน์ให้การว่าได้ทำการจับกุมตัวนายไพรัตน์ผู้ต้องหาในคดีแย่งปืนและฆ่าสิบตำรวจตรีสมชายพินสาลีตำรวจจราจรสน.ทุ่งมหาเมฆเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาค่ำคืนวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่ผ่านมาขณะที่สิบตำรวจตรีสมชายไปรับแฟนสาวที่บริษัทแม่บ้านจำกัดในบริเวณอาคารพาณิชย์ ห้า ชั้นที่ซอยสุขุมวิท สามสิบสาม โดยในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาคืนเดียวกันนั้นร้อยตำรวจเอกไกรวิทย์อ่อนสวัสดิ์ร้อยเวรสน.ทองหล่อได้รับแจ้งเหตุยิงกันตายที่บันไดทางขึ้นชั้นสามภายในอาคารพาณิชย์ ห้า ชั้นซอยสุขุมวิท สามสิบสาม ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบศพเจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบตำรวจจราจรนอนคว่ำหน้าพาดบันไดทราบชื่อต่อมาคือสิบตำรวจตรีสมชายพินสาลีอายุ ยี่สิบแปด ปีตำรวจจราจรสน.ทุ่งมหาเมฆมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ลิ้นปี่คอและศีรษะ จากการสอบปากคำรปภ.อาคารทราบว่าสิบตำรวจตรีสมชายนั้นมาติดพันหญิงสาวที่บริษัทแม่บ้านจำกัดซึ่งเปิดสำนักงานอยู่บนชั้นสี่ของอาคารนี้โดยมักมารับส่งเป็นประจำและก่อนเกิดเหตุก็เช่นกันสิบตำรวจตรีสมชายขับรถจักรยานยนต์มาจอดหน้าอาคารก่อนจะบีบแตรเรียกสักครู่หญิงสาวก็ออกมาแล้วทั้งคู่ก็พากันเดินขึ้นบันไดขึ้นไปยังบริษัทแต่ระหว่างนั้นเองมีชายคนหนึ่งที่รปภ.ก็จำรูปพรรณไม่ได้รู้แต่ว่าซุ่มอยู่ที่มุมตึกก่อนแล้วเดินออกมาถอดสายหัวเทียนรถจักรยานยนต์ของสิบตำรวจตรีสมชายก่อนจะเดินตามหนุ่มสาวทั้งสองขึ้นไปไม่นานก็มีเสียงหญิงสาวร้องกรีดพร้อมเสียงปืนดังขึ้นสามนัดจากนั้นชายมือปืนก็เดินออกมาพร้อมหญิงสาวแล้วหลบหนีไป ส่วนสิบตำรวจตรีสมชายกลายเป็นศพอยู่ที่บันไดซึ่งในเวลาต่อมาพันตำรวจตรีเฉลิมพันธ์อาจารบุญสารวัตรสืบสวนสน.ทองหล่อได้นำกำลังเจ้าหน้าที่จับกุมตัวนายไพรัตน์ได้เมื่อเวลาประมาณ หกนาฬิกาคืนเดียวกันที่ห้องแบ่งเช่าไม่มีเลขที่ในซอยประชาอุทิศสี่ถนนสุขสวัสดิ์แขวงและเขตลาดบุรณะกรุงเทพมหานครพร้อมของกลางคือปืนพกขนาดจุดสามแปดซึ่งนายไพรัตน์แย่งมาจากสิบตำรวจตรีสมชายนั่นเองและหลังจากที่จับกุมตัวนายไพรัตน์ได้จึงมีการนำตัวไปดำเนินคดีที่สน.ทองหล่อโดยพากันนั่งมาในรถเก๋งคันเกิดเหตุซึ่งเป็นของร้อยตำรวจเอกสัมพันธ์นวมดีรองสารวัตรสืบสวนซึ่งทำหน้าที่เป็นพลขับด้วยโดยมีพันตำรวจตรีเฉลิมพันธ์นั่งด้านหน้าจ่าสิบตำรวจวรทัศน์กาลเกตนั่งควบคุมผู้ต้องหาที่ใส่กุญแจมืออยู่ด้านหลังแต่ในขณะที่รถกำลังเลี้ยวเข้าโรงพักนั้นปรากฏว่านายไพรัตน์พยายามยื้อแย่งปืนจากจ่าสิบตำรวจวรทัศน์เป็นเหตุให้กระสุนลั่นถูกพื้นรถหนึ่งนัดเมื่อพันตำรวจตรีเฉลิมพันธ์เห็นดังนั้นจึงชักปืนพกออกมายิงเข้าใส่นายไพรัตน์สองนัดจึงทำให้นายไพรัตน์ตายตกตามสิบตำรวจตรีสมชายไปในเวลาเพียงสิบชั่วโมงเท่านั้นเอง กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel